จุกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับหัวไฟเทคทีมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแบ่งปันความรู้พี่น้องสักหน่อยนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยง อี ที เก้าห้า นะครับ หรือของคูโบต้านะครับ วันนี้เราจะมาอัดเปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะครับ ก็เรียกอย่างหนึ่งคือว่าเฟืองข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เราต้องมีตัวนี้ อีกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือแท่นจับเฟืองนะครับ นี่ แล้วก็มันจะมีรูน็อต สองตัวนะครับนี่ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็น็อตเบอร์สิบสอง สองตัวนะครับ เพื่อที่จะ มาขันตรงนี้นะครับ ยึดตัวนี้ไว้ แล้วเราก็จะเอาไปขึ้นแท่นอัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบตัวนี้เสร็จแล้วก็จะเอาไปขึ้นแท่นอัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราประกอบชุดนี้ ตัวที่ยึด กับเฟืองข้อเหวี่ยงเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็ตัวนี้เป็นเหล็กเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบหนาประมาณ ห้ามิลน่าจะได้นะครับ ห้าหกมิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็ก เหล็กรางสองนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กราง เหล็กรางน้ำสองนิ้วนะครับ ก็เอามาประกบเชื่อม ทำเป็นตัวยึดเฟืองข้อเหวี่ยงที่ จะนำไป อัดเฟืองข้อเหวี่ยงออกนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้มันจะไม่ส่งผลเสีย ให้เฟืองเป็นรอยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไป อัดตัวนี้เลยนะครับ ใส่แกนตรงกลางนะครับ นี่ เข้าที่แท่นอัดนะครับ เดี๋ยวไปที่แท่นอัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาถึงแท่นอัดกันแล้วนะครับ ก็จะตั้งไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ตั้งแบบห้อยไว้เลยนะครับ นี่ เราก็จะอัดตรงกลางนี้เลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ แบบหนึ่งนะครับ เอาใหม่นะครับ ก็น็อตเบอร์สิบสองตรงนี้ขันให้แน่นเลยนะครับ ตัวที่ยึด แผ่นเหล็กตัวนี้กับเฟืองนะครับ ก็อัดกันเลยนะครับ อย่างแน่นเลยครับ ประมาณ สามร้อยสี่ร้อยกิโลนะครับนี่ สามร้อยสี่ร้อยปอนด์นะครับพูดผิดนะครับ นี่ค่อยๆออกแล้วนะครับ ก็ข้างล่างที่พื้นนี่ก็หา วัสดุอะไรก็ได้มาทำเป็นที่ ถ้ามันตกลงมานะครับให้มาโดนพวกพวกนี้นะครับ ก็จะรกหน่อยนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ มันตกใส่พวก เศษแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีเหล็กมีอะไรเราก็เคลียร์ออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยกับ เกลียวนี่อีกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับ ถ้าเราถูก ทำ ถูก แบบนะครับ นี่ไม่ต้องไปตอกไป ตีนะครับ ไม่ออกนะครับต้องแท่นอัดอย่างเดียวนะครับ นี่ เฟืองก็ปลอดภัยนะครับ ก็ เฟืองตัวนี้มันเสียแล้วนะครับจะเปลี่ยนเฟืองตัวใหม่นะครับนี่ ก็เฟืองตัวนี้ ของแท้เลยนะครับ ใส่ฝั่ง มี mark เนี่ยครับขึ้นแบบนี้อัดใส่นะครับแล้วก็ ชโลมน้ำมัน ก่อนประกอบเข้าข้อเหวี่ยงนะครับ เอาให้ดูอีกทีนะครับนี่ การที่เรารองข้อเหวี่ยงนะครับรอง แบบนี้นะครับนี่เราจะอัดเฟือง นี่นะครับ เราจะอัดเฟืองลงมา ดูลิ่มด้วยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การรองก็รองแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็แนบนะครับ แล้วก็รองตรง ตับเป็ดตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็อย่าใส่ชิดกับ ข้อเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ เหล็กตัวที่เรารองนะครับ ก็อยู่ทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปอัดเข้าเลยนะครับ ไม่มีกล้องนะครับก็เลยไม่ได้ ให้พี่น้องดูนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนอัด เสร็จเลยนะครับ เอากันเลยนะครับ อย่าลืมรูเล่มนะครับ ค่อยๆเข้าแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับถ้าเรามีแท่นอัดนะครับ ถ้าไม่มีก็ เอาไปให้โรงกลึง หรือที่ที่มีแท่นอัดนะครับนี่ สามสิบตันนะครับ ครับมาฝาก ความรู้เล็กๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ